โอ้ย อุ้ย ได้ยินเสียงไหมครับตวบเลย จะได้หรือเปล่าตัวเนี้ย เออเอาเหยื่อไปกินอีกแล้ว ตวบไหม อุ้ยโอ้โห ตะกะจริงครับตัวนี้ตะกะจริง เออ โอ้เอาอีกแล้วเปล่าเนาะ โอ้ย โอ้ย
เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรพาล่อปลาไหลครับไม่ได้ออกไปปักเบ็ดจะมาหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะนานๆออกมาทีถ้าไม่ได้ตัว ก็อย่าเพิ่งเบื่อลุงเนตรนะครับถือว่ามาชมบรรยากาศบ้านลุงเนตรก่อนแล้วกัน ชมดอยนางนอนไปด้วยโน่นโน่นโน่น <laughs> ฝนก็จะตก ช่วงนี้ฝนตกดีมากบ้านลุงเนตรไปล่อปลาไหลครับเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันว่าจะพอได้ตำน้ำพริกหรือเปล่า เหยื่อไส้เดือนเหยื่อไส้เดือน ออกมาล่อปลาไหลเมื่อไหร่ก็ลมแรงตลอดเลย ลองดูครับ ลุงเนตรก็สอนดูไม่เป็นนะรูปลาไหลนะ <laughs> มันจะเป็นแบบเนี้ยครับ สังเกตเอานะครับจากในคลิปลุงเนตรอะ นี่รูปลาไหลแน่นอน กินไม่กินว่ากันอีกที โอ้แบบนี้มีโอกาส มาละมาละมาละตัว ตัวโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนั่นนั่นดูครับดูครับ น้ำขึ้นน้ำลงแบบนี้มีแน่ เอาไหมเอาไหม รูแรกรูแรก นี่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 รูปปลาไหลครับน้ำขุ่นๆออกมาเลย เอาหรือเปล่าแค่นั้นเอง ลองดูนะครับ รูปปลาไหลนะเนี่ย โอ้ยกินแล้วครับนี่กินละกินละ ลุงเนตรก็บอกไปถูกนะ ว่ารูเป็นแบบไหนสังเกตจากในคลิปลุงเนตรนะครับโอ้ยริว น่าจะตัวเล็กแบบนี้ ริวเบ็ด ลมก็แรง มันริวเบ็ดลุงเนตรครับเอาอีกหรือเปล่า อุ้ยนั่นเอาอีกแล้วครับเอาอยู่เอาอยู่ เอาดูกันจะจะดูกันจะจะ ล้มก็แรงหน่อยนะครับ ได้ไปได้ลุ้นกัน ลุ้นตัวแรก มาแล้ว <laughs> ตัวนิดเดียวเอาก็พอได้ตำน้ำพริกครับแต้มแรกเนาะแต้มแรกหมานไว้ก่อนตุ๊บอ้าวใส่ตะข้อง อุ้ยอุ้ยกินละกินละ สะดุ้งหมด โอ้ยลุ้นตัวที่สองลุ้นตัวที่สอง โอ้ย กว่าจะกินได้ นั่นดึงแล้วครับดึงแล้ว ดูกันจัดๆแบบนี้เลย <laughs> นึกว่าไม่กิน ล่อตั้งนานครับรูนี้ กลืนหรือเปล่าแค่นั้นเอง เบ็ดลูกนี้เนี่ยดึงสวนไม่ติดนะครับเพราะว่า ตะขอมันใหญ่ต้องรอมันกลืนแบบนี้กลืนแล้วนี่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 สายเบ็ดมันจะดิ้นแบบนี้ครับ กลืนละกลืนละแบบนี้กำลังกลืนเหยื่อ โดนแน่แบบนี้โดนแน่ กลืนแล้วครับ แบบนี้ติดแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัว นี่โอ้ยตัวไม่ใหญ่ครับตัวไม่ค่อยใหญ่เลยเอาแต่ยังพอได้ตำน้ำพริกเนาะสองตัวละไซส์ตัวเป็ด <laughs> ล่อให้ดูครับล่อให้ดู เอฟ ซี อยากดูก็ล่อให้ดู สองตัวละเอา ใส่ตะข้องใส่ตะข้อง เนี่ยกลืนแน่นอนแบบนี้หลุดยาก สองตัว เรียบร้อย มานะครับมาพอได้ตำน้ำพริกแล้ว ลองดูรูนี้ ตวบไหม โอ้ยโอ้โหสะดุ้งโอ้โหกัดเห็นเห็นเลยนะครับ ดูได้ก็ถ่ายดูจะจับแบบเนี้ยดึงละดึงละดึงละ ถ่ายให้ดูจะจะเลย รู้ตัวที่สาม ตวบเลย <laughs> ลุงเนตรก็หาอยู่หากินแบบนี้นะเนาะ ปักเบ็ดบ้างล่อปลาไหลบ้าง แต่ช่วงนี้ทอดแหไม่ไหวครับน้ำมันเยอะ น้ำเยอะครับดึงละดึงละดึงละ นั่น ลุ้นตัวที่สามลุ้นตัวที่สาม กัดทีสะดุ้งหมดเลย ตะกะจริงๆไอ้ตัวนี้นั่นนั่น นั่น คืนเบ็ดหน่อยสิ อย่างที่ลุงเนตรบอกนะ เบ็ดลุงเนตรเนี่ย เวลาปลาไหลดึงสวนเนี่ยดึงไม่ติดครับ ยังไงก็ไม่ติด ขอเบ็ดมันใหญ่ คายหรือเปล่า โอ้คายเบ็ดเรียบร้อย อืม เอาไหมเอาไหม ไอ้ตัวนี้กัดทีสะดุ้งหมด อุ้ยนั่นโอ้โหขยแยงก็กินแล้วครับ นั่นนั่นนั่น แบบนี้ดึงสวนไม่ติด ต้องรอมันกลืนเบ็ด เอาเอาเอา เอา ขอเบ็ดลุงมันใหญ่ เกินหรือเปล่า อืม นิ่มซิ่งอีกแล้ว ยังไง นั่นนั่น เอา โอ้ยตัวไซส์เดียวกันหมดเลย <laughs> โอ้หลุดอีกแล้ว หลุดหายแซบ <laughs> ตัวที่สามตัวที่สาม ตัวที่สามใส่ตะข้องเลยนี่เนี่ยได้อยู่ครับ <laughs> ตัวไม่ใหญ่ เออมาแล้วครับได้สามตัว เอาละ ลุงเนตรเอาถุงยางใส่นะครับไม่งั้นมันจะตายเมื่อกี้ไม่ได้ใส่ถุงยาง ถุงยางใส่ตะข้องครับเอาน้ำแช่มันจะได้ไม่ตายครับ เอาหรือเปล่ารูนี้ อู้ น้ำยุบลงไปเลย อู้น้ำขึ้นมาขึ้นมา มีน้ำขึ้นน้ำลง เอาละเอาละครับ นั่น นั่น กินละกินละ ดูกันจะจะดูกันจะจะ นั่น อืม ดึงละดึงละดึงละ เอาละ เอาละตัวเล็กตัวใหญ่ โอ้ ตกตกอีกแล้วมั้งเนี่ย โอ้โอ้หลุด โอ้ รูใหญ่เลยนะเนี่ยเอาหรือเปล่า โอ้เอาละครับ กินละกินละ ดูก็จะจะดูก็จะจะเลยครับ <laughs> ดูเนี่ยก็ถ่ายดูแบบนี้นะ เอฟ ซี อยากดู โอ้รูใหญ่เลยแต่ตัวจะขนาดไหนไม่รู้ <laughs> แต่กินแล้วนะครับเนี่ย เอาเอา เอา ถ้าแบบนี้น่าจะรอดยากนะลุงเนตรว่านะ เออไม่ติดไม่ติด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ดูเพื่อความบันเทิงนะครับคลิปลุงเนตรอ่ะมันต้องไปเครียดมาหรอก หลบอะไร เอฟ ซี ก็อยากดู ก็เลยทำให้ดูครับ อุ้ยนั่นกินละอู้ นั่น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  แค่แย่ๆก็กินแล้วครับ เออเนี่ยดึงสวนไม่ติดสักที เบ็ดลุงเนตรเนี่ยดึงสวนไม่ติดอะ ทีนี้ปล่อยมันกลืนเลยกินอีกหรือเปล่าแค่นั้นเอง เอาอีกสักทีที่จะปล่อยให้กลืนเลย กินครับกินกินกิน กินดีจริงๆเลย ทีนี้ปล่อยมัน ไม่รีบร้อนครับใจเย็นๆ กินแล้วนะ เออ เอาเหยื่อไปอีกละ อืม ไอตัวนี้ฉลาด ลองดูอีกทีเนาะ เอาอีกหรือเปล่าไม่รู้ อุ้ย อุ้ย ได้ยินเสียงไหมครับตบเลย โอ้ จะได้หรือเปล่าตัวเนี้ย เออเอาเหยื่อไปกินอีกแล้ว เดี๋ยวลุงเนตรว่ามันอิ่มซะก่อนละ ลองดูอีกทีเนาะ ตวบไหม อุ้ยโอ้โห ตะกะจริงครับตัวนี้ตะกะจริง อุ้ยลุ้นครับลุ้น นั่น นั่น กลืนหรือเปล่ากลืนหรือเปล่า กลืนไหมกลืนไหม กลืนไหม กลืนไหมกลืนไหม เออ อู้ ยุ่งละยุ่งละ เอาอีกหรือเปล่าเนาะ โอ้ย โอ้ย กลืนหน่อยนะ ละดึงละ ปูละทีนี้เจอละ เจอละ อย่านะ โอ้ อะไรใหญ่ โอ้โหเจอแล้วครับยังใหญ่ยังใหญ่ เอาละเอาละเอาละดูกันจะจะดูกันจะจะ ยังใหญ่ ค่อยช่วยหน่อยตัวขนาดนี้เนาะกินแรงเลยครับ ตัวบตัวบ นึกว่าจะไม่ได้แล้วโอ้โหปลาไหลใหญ่ ใหญ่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 ไอ้ตัวนี้ใหญ่ ทีนี้เรียบร้อยอยู่ไม่ได้ละเสร็จละ เสร็จลงเน่ละพอได้ตำน้ำพริก <laughs> มันมันมันเรียบร้อย รูนี้เอาหรือเปล่าลองดู เมื่อกี้ได้ปลาไหลใหญ่ตัวหนึ่งนะ อู้กินอยู่ครับกินอยู่ นั่นนั่น นั่น โอ้โหกินครับกิน เอาดึงลงไปดึงลงไป ตัวน่าไม่ค่อยใหญ่นะรูไม่ใหญ่ครับ โอ้แต่ตัวเมื่อกี้ สุดยอดเลย กัดก็ดุ ปลาไหลใหญ่กินเบ็ดเป็นแบบนี้นี่เอง ตัวบตัวบ เอาเอาลุ้นลูกนี้ก่อน หมาเลยครับวันนี้ล่อปลาไหล หากินเบ็ดลูกเน่ก็แบบนี้นะบางทีมันก็ได้เยอะบางทีมันก็ได้น้อยเนาะบางทีมันก็ไม่ได้ ก็แบบนี้ครับ อ้าวนิ่มซิ่ง นิ่มซิ่ง เอา เอา เจอละ <laughs> ดีสายเบ็ด โอ้ไม่ออกครับ โอ้ จกอีกแล้วมั้ง โอ้ รูมันโคตรนี่ อืม โอ้ หัวหลุดอย่างเดียวรูไม่ใหญ่ด้วยรูเล็ก เออว่าแล้ว <laughs> รูไม่ใหญ่ รูนิดเดียว เอาละครับ เอาละเอาละนั่น กินละกินละ ลุ้นอีกลุ้นอีกดึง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  ลุ้นอีกสักตัวสิ <laughs> เอาเอา เอาดึงไปดึงไป ดึงไปปลอดภัยกว่า <laughs> ดึงไป อืม กืนยัง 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 เรียบร้อยแล้วมาเออ เอาเหยื่อไปกินอีกละ โอ้โห <laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับ นั่น นั่น โอ้ขยับกล้องมาใกล้ๆดีกว่าเนาะเวลาดึงจะได้เห็นชัดๆขยับกล้องมาใกล้ๆ กินแล้วนะครับกินแล้ว ขยับกล้องมาให้ดูอีกที กินแรงเลยนะเนี่ย เอา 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 เหลืองซึ่งปึ้งอีกแล้วครับ เหลืองซึ่งปึ้งเออ ได้อยู่ครับนี่ครับ <laughs> เอา ลุงเน่ก็จะถ่ายใกล้บ้างไกลบ้างนะจะชมบรรยากาศไปด้วยครับ ฝนก็จะตกอีกแล้วลงเม็ดอีกแล้วครับเนี่ย ปลาไหลก็กำลังได้ โอ้ยเอาละครับเอาละ หยอกละหยอกละ อ๋อเดี๋ยวเอากล้องมาดูใกล้ๆดีกว่าเนาะถ่ายใกล้ๆจะได้เห็นเวลาดึง กินแล้วกินแล้วกินแล้ว เนี่ยลุงเนี่ยขยับกล้องมาให้ดูใกล้ๆนะครับถ่ายใกล้บ้างใกล้บ้างเนาะ ดึงแล้วครับดึงละดึงละดึงละ นั่น นั่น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  นั่น ลุงเนี่ยล่อปลาไหลนะมันก็มีหลุดบ้างได้บ้างนะ <laughs> โอ้หมุนหมุนหมุนอย่าเครียดมานะครับดูเพื่อความบันเทิง โอ้ยตัวไม่ใหญ่ ตัวเล็กตัวเล็ก เอา เอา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 พอได้ตำน้ำพริกอยู่ครับ หลายตัวหลายตัวสะสม นี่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 อ้าวใหญ่บ้างเล็กบ้างเนาะเสร็จหมานครับหมานวันนี้หมานจริงๆ จะมืดแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวลุงเนตรแย่ลุงนี่ลุงเนตรก็จะกลับบ้านแล้วนะ ได้ไม่ได้ก็พอแล้วเนาะ พอได้ตัวละพออยู่พอกินละ เอาหรือเปล่าแค่นั้นเอง ลูกปลาไหลนะครับเนี่ย เอาไหม หอยมากินเต็มเลยปากรู อืม ไม่เอาละมั้ง ไม่เอาครับ พอแล้วเนาะ ไปสรุปผลงานดีกว่าจะมืดแล้วจะมืดแล้วสรุปผลงานครับ เนี่ยหาอยู่ให้กินแบบนี้ก็แบบนี้นะ เห็นหรือเปล่าเนี่ย <laughs> พอได้พอได้ เนี่ยครับ หลายตัวเหมือนกันนะ ตัวใหญ่ตัวนอกนั้นตัวเล็กครับ นี่ อืมพอได้ตำน้ำพริกอยู่ <laughs> เนี่ยครับเอาดูแค่นี้ก็เอาเนาะเห็นละ เนี่ยครับ กลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวก่อนกลับบ้าน เอาปุงแงเจ้าที่สะโบกดีกว่าเนาะ <laughs> ไหนๆก็มาละ สงสารเจ้าที่ ก่อนกลับบ้านดูเนี่ยจะจัดปุงแงเจ้าที่สะโบกก่อนสงสารเจ้าที่ไหนๆก็มาละเจ้าที่คงส้มปากเนาะ <laughs> จัดให้สะโบกใหญ่ๆ แอบๆเลยนะครับแอบๆขอเดียวกันกับเจ้าที่รู้กัน <laughs> รู้กันนะครับ โบกใหญ่ๆหน่อย เอาเจ้าที่เจ้าทางย่อผู้แงเด้อ วันนี้มาล่อปลาไหลก็ยังพอได้ตำน้ำพริกได้ตัวใหญ่เลยตัวหนึ่งเอ้า บึกอ่าชอบใครชอบมันเนาะเจ้าที่ชอบอยู่แล้วเดี๋ยวเอามาขาเปียกให้เจ้าที่ล้างคอหน่อยนึง <laughs> ดีก็ไม่มีอะไรล้างคอ ขาเปียกขาเปียก นี่ครับ เปรี้ยวหน่อย แต่อร่อยล้างคอได้ดีเลยเจ้าที่ชอบไม่ชอบก็ไม่รู้นะกินไปก่อนดีกว่าไม่มีอะไรล้างคอเนาะ <laughs> เอา ยอกไป ลุงเน่จะกลับบ้านก่อนนะ นี่ ลุงเน่ก็ถ่ายดูเรียบร้อยแล้วเนาะถ่ายดูใกล้ๆวันนี้มาล่อปลาไหล ก็พอได้ตำน้ำพริกเลยได้บ้างหลุดบ้างดูเพื่อความบันเทิงนะครับอย่างที่ลุงเนตรบอกนั่นแหละไม่ต้องไปเครียดมัน หาอยู่หากินแบบลุงเนตรก็แบบเนี้ยอย่างที่บอกบางทีมันก็ได้บางทีมันก็ไม่ได้เนาะ เอฟ ซี ก็เข้าใจลุงเนตรหลายคนเลย ว่าหาอยู่หากินแบบนี้มันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างลุงเนตรก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้าใจลุงเนตรกลับบ้านครับกลับบ้านมืดละขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับวันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกโครกใหญ่แล้วครับลาบปากครับลาบปากนักตึกกึก <laughs> หนักน้ำหรือเปล่า <laughs> กลับบ้านครับกลับบ้านมืดละ
เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย
รถก็ไม่ค่อยติด
เออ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 เอ
ไป
ลุงเนตรพาลุย เออ งเอิงเอิงเอิงเอยลุงเนตรพาลุย